เรามาอัปเดตเรื่องของเศรษฐกิจกันนิดหนึ่งนะครับ สัปดาห์นี้ครับพาดหัวไว้นะของ investing dot com บอกว่า no Fed speak this week นะครับ ก็ไม่มีนะ ไม่มีใครมาพูดทั้งนั้นสัปดาห์นี้ก็ข้ามไปเลยนะเพื่อนๆ ก็ผมก็บอกไปแล้วว่าไม่มีนะครับ ติดตามตัวเลขทางเศรษฐกิจอย่างเดียว ก็ตามนี้เลยนะ มี ซี พี ไอ วันพุธ ซึ่งโคตรสำคัญ อย่างอื่นก็เฉยๆนะ จะมากองแถวๆวันพฤหัสก็จะมี พี พี ไอ Retail Sale Jobless Claim นะครับ แล้วก็มี Consumer Sentiment วันศุกร์หน่อย ซึ่งไม่ค่อยสำคัญอะไรแล้วนะฮะ Earning ไม่มีนะ ก็จะมีให้จับตามองแค่สัปดาห์นี้เอง งั้นพูดกันตามตรงสัปดาห์นี้ถ้าไม่นับ ซี พี ไอ โคตรน่าเบื่อเลยนะ แล้วมันก็มีความเป็นไปได้ว่า ซี พี ไอ จะออกมาไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ อันนี้ก็จะน่าคิดอยู่เหมือนกันนะ <laughs> อ่ะดูต่อไปแล้วกัน มาไปดูกันที่ G20 นะครับ ก็ G20 นะก็ผ่านไปละนะฮะหลายคนก็ชื่นมื่นนะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศที่เขาคุยกันหน่อยนะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับ G20 นะครับ เป็นเรื่องของการขยายบทบาทแล้วกันนะฮะ มีการพูดถึงเรื่องของการ cooperate นะครับ การมาลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง infrastructure การเขาเรียกว่าอะไรผมสรุปรวมๆแล้วกันนะ การสร้าง infrastructure ทางรถไฟ คล้ายๆจะเหมือน Belt Road Initiative ของจีนหรือเปล่านะที่สร้างกันมา แล้วก็ตอนนี้มีข่าวเรื่องของอิตาลีนะที่กำลังจะ cancel deal นะน่าจะ cancel แหละ cancel deal นะออกจาก deal ของไอ้ไอ้ไอ้ Belt and Road Initiative ของจีนนะก็คือจะไม่ร่วมไอ้ทางรถไฟสายเดียวอะไรนั้นด้วยแล้วนะฮะซึ่งน่าสนใจนะว่าท่าทีล่าสุดของอิตาลีเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับจากการมาประชุมที่จริงๆก็อยากจะเปลี่ยนมานานเรียบร้อยแล้วล่ะ แล้วก็มันได้โอกาสช่วง G20 พอดีนะฮะแล้วก็ G20 เนี่ยก็จะมีการสร้างคล้ายๆกับ Infrastructure ให้กับทาง South Asia แล้วก็อินเดียเนี่ยแหละ แล้วก็ลิงก์ทุกชาติเข้าไปนะทางไปทางอาหรับไปทางตะวันออกกลางอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะซึ่งอเมริกาเนี่ยก็หมายมั่นมากเลยนะจะสร้างอิทธิพลในแถบนี้นะอ่ะก็ประมาณนั้นไป ซึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับเนี่ย ไอ เอ็ม เอฟ ก็ออกมาพูดนะบอกว่าเอ้ยไอ้ new project Biden back เนี่ยมันควรจะต้องมีทุกชาติเข้าไปด้วยนะไม่ใช่ว่าเอาแค่บางชาตินะฮะอย่างเช่นอินเดียหรือว่าตะวันออกกลางอะไรเงี้ยมันควรใส่ทุกชาติเข้าไปสิอะไรแบบนี้นะก็มีการออกมาค่อนข้างเรียกร้องพอสมควรอ่ะลองไปฟังบางช่วงบางตอนตอนที่เธอพูดหน่อยแล้วกันนะ
Important in a world where we learned from COVID and the war that supply chains need to be reinforced, they need to be diversified, that connectivity matters tremendously. The more that there is
Supply chain ควร จะต้อง diversify นะ
in investment in infrastructure and connectivity, the more there is a platform for <laughs> trade among nations, the better for the countries involved, but also for the world economy, because Expansion of transportation links, communication links, and trade has positive spillovers.
เขาอยากจะให้ขยายเรื่องของ infrastructure นะ เมื่อไรก็ตามที่มี infrastructure link เป็น global เนี่ย ทุกๆชาติรวมกันไม่ใช่แค่บางชาติเนี่ย มันจะทำให้มีปริมาณการเทรดที่มากขึ้นนะฮะการการปริมาณการเทรดที่มากขึ้นเนี่ยก็คือคล้ายๆกับการโตที่ยั่งยืนก็จะทำให้เศรษฐกิจ economic เนี่ย growth แบบยั่งยืน เพราะมันเพิ่มจากการเทรดนะครับ
What we see today is very uh, troubling. There is fragmentation in our world.
บอกว่าสิ่งที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับ มันมีรอยแยกรอยร้าวกันในโลกของเรา
Uh, for the first time, global trade grows slower than the global economy.
อืมและนี่มันเป็นครั้งแรกนะที่ฝั่งเทรดเนี่ย global trade เนี่ยการเจริญเติบโตของฝั่งเทรดเนี่ย slower นะครับน้อยช้ากว่าการโตของ economy มันหมายความว่าอะไร มันเป็นการโตแบบไม่ได้โตแบบพึ่งพาอาศัยกันและกันและกัน มันไม่ได้โตจากการมาเทรดกันไปเทรดกันมา มันโตจากการแยกแยกนะ decouple นะ พวกใครพวกมันแล้วช่วยกันเป็นหมู่คณะ
two percent trade, three percent global growth.
เทรดเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์
If we want
แต่แต่ตัว economic แค่
trade to re-
สาม ก็คือแซงไปละ
become again an engine of growth,
ซึ่งเทรดมันควร มากกว่า
uh, then we have to create corridors and opportunities. What is important is to do it for the benefit of everybody and not for exclusion of others. And in that sense, I would encourage all countries working co- collaboratively with each other to do so with the spirit of integrated
อ่ะมันก็ควรจะต้องดู มันต้องทำพร้อมๆกัน แล้วก็ทำไปนั่นแหละ ไม่ไม่ควรทำเพราะผลประโยชน์ของชาติใดชาติหนึ่งนะ มันควรจะต้องร่วมกัน แล้วโลกใบนี้ก็ไม่ควรจะแยกกันแบบนั้นนะ ไม่ควรทิ้งข้างใครไว้ข้างหลังนะ อะไรประมาณนี้นะฮะ เราก็อยากให้ทุกคนมา collaborate ร่วมกัน ก็เป็นบทบาทของ ไอ เอ็ม เอฟ แหละนะ แต่ว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่าก็ก็พูดไปนะฮะ สุดท้าย <laughs> ก็ตามนั้นนะ แต่ละคนก็มีธีมของตัวเองอยู่นะครับ อ่ะ ไปดูสรุปนิดนึงนะครับ ก็ไบเดนเนี่ยก็มีการ changing rule of the game นะ trade นะ ก็ประกาศศักดาความสัมพันธ์ต่างๆนะกับอินเดียเรียบร้อยนะครับ จีนไม่มาครั้งนี้ก็เรียกว่าสูญเสียโมเมนตัมไปพอสมควรเหมือนกันนะครับ แล้วก็การประชุมครั้งหน้าครับบราซิลนะครับ ประธานาธิบดีลูลาจะเป็นประธานนะ ก็จะเป็นเจ้าภาพนะ จัด G Twenty ครั้งต่อไป ครั้งก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้คือญี่ปุ่น แล้วก็มาที่อินเดีย แล้วก็ครั้งต่อไปก็จะไปที่บราซิลนะครับ เอ่อ บราซิลเนี่ย ประธานาธิบดีลูลาออกมาประกาศเลยนะ บอกว่า เอ้ย ถ้าครั้งหน้าผมจัดเนี่ย ปูตินมาได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวจะโดนจับนะ ไม่ต้องกลัวจะโดนหมายศาลจับนะ เพราะผมจะไม่จับปูตินนะ ประมาณนี้นะ สามารถมาที่ บราซิลได้นะฮะเพราะว่าเราอยู่ในบริกด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยคล้ายๆอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าครั้งนี้ส่งแค่ลากลอฟมาประมาณนี้ แล้วก็ไนจีเรียนะฮะก็ seek to join G twenty ด้วยนะครับ ก็มาจากฝั่งแอฟริกา อันนี้ก็คืออัปเดตล่าสุดนะที่จะเกิดขึ้นกับฝั่ง G twenty